สวัสดีทุกท่านพบกับผมแมน ตักสิลา ในเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เป็นเรื่องย่อของพระยาช้างขนาดใหญ่นามว่าพระยาฉัททันต์ ซึ่งอาศัยอยู่ในป่า และมีบริวารและมีอันเป็นที่รักอยู่สี่นาง เรื่องย่อมีอยู่ว่าพญาช้างฉัททันต์ทำให้นางจุลภัตตาไม่พอใจน้อยใจด้วยวันหนึ่งได้ออกหาอาหารกับเมียทั้งสี่นาง ปรากฏว่าพญาฉัททันต์เผลอหยิบกิ่งไม้ให้กับนางจุลภัตตาซึ่งเป็นเมียช้างอีกหนึ่งตัว ในกิ่งไม้นั้นมีใบไม้ที่น่ากินเป็นอันมาก แต่พญาฉัททันต์มองไม่เห็นมดแดงที่อยู่ในรัง ซึ่งอยู่ในใบไม้และกิ่งไม้ที่หักให้กับนางจุลภัตตานั้น เมื่อนางจุลภัตตาได้รับกิ่งซึ่งมีใบไม้นั้นไป มดแดงก็เลยได้กัดนางเข้า นางรู้สึกโกรธแค้น และตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้แก้แค้นในภพหน้า ในชาติใหม่ นางจุลภัตตาได้กลับมาเป็นธิดาของกษัตริย์พรหมทัต ก็คือการเกิดชาติใหม่นั่นเอง และเมื่อได้ทราบว่าพญาฉัททันต์มีงาที่งดงามเป็นช้างอยู่ในป่าหิมพานต์ที่เดิมที่นางเคยอยู่ นางจุลภัตตาจึงสั่งให้พรานล่าพญาช้าง เพื่อเอางามาทำแท่นบรรทม สุดท้ายพญาฉัททันต์เมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมด จากพรานโสดรที่เล่าให้ฟัง พญาฉัททันต์ก็ยอมให้พรานโสดรฆ่าตาย เพื่อให้นางจุลภัตตาสมปรารถนา และนำงาอันงดงามยิ่งนั้นมาถวายพระนางจุลภัตตา นี่คือเรื่องราวของพระยาฉัททันต์นะครับ ซึ่งเป็นพระยาช้างขนาดใหญ่ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องยาวเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้เป็นเรื่องเล่าย่อ ซึ่งเรื่องของพระยาฉัททันต์นี้ถือว่าเป็นชาติหนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งที่เสวยพระชาติเป็นพญาฉัททันต์ ซึ่งพระองค์นั้นมีพระชาติทั้งหมดอยู่10ชาติ เรียกว่าทศชาติหรือทศบารมีนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจที่จะนำมาเล่าให้ฟัง จะเป็นเรื่องราวทั้งเกิดขึ้นในอดีต และเชื่อมโยงกับปัจจุบัน โดยเรื่องราวของความเชื่อ ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ผู้คนในท้องถิ่นนะครับ หลายๆเรื่องจะเป็นประโยชน์ขอบคุณครับ